วันนี้ผมจะมานำเสนอการบ้านของรายวิชา Microprocessor นะครับผมซึ่ง เป็นการบ้านครั้งที่ 11 นะครับผม โดย topic หรือว่าหัวข้อของการทำการบ้านครั้งนี้นะครับผมก็จะแบ่งเป็น 2 หัวข้อนะครับผมก็คือหัวข้อที่ 1 นะครับ จะต้องทำการสร้าง Signal Generator หรือว่าเครื่องกำเนิดสัญญาณนะครับผมด้วย DAC จำนวน 12 บิตนะครับผมซึ่งจะต้องทำการสร้างสัญญาณ ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับผมก็คือ 1 สร้างสัญญาณไซน์ 2 สร้างสัญญาณแบบสามเหลี่ยมนะครับผม และก็ 3 สร้างสัญญาณแบบฟันเลื่อยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องทำการแบบ ปรับตัวค่าความถี่ของสัญญาณได้นะครับผม ในลักษณะแบบขึ้นลงนะครับผมโดยการกดปุ่มนั่นเองนะครับผม วงเล็บตรงนี้สักนิดนึงครับจากที่อาจารย์บอกมาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่า เรานะครับแนะนำว่าให้มีความถี่ในการแบบกดปุ่มนะครับช้าๆมากก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีออสซิลโลสโคปมาวัดนะครับผมแต่เราจะทำการใช้มิเตอร์ในการวัดนะครับผมแล้วก็จดค่าแทนเมื่อเทียบกับตัวแกนเวลานะครับ เอามาเป็นแค่เกร็ด เล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นไอเดียนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อนี้ครับเราจะทำการใช้ตัวภาษา C ในการเขียนโปรแกรมออกมาให้มันอยู่ในรูปของผ่านตัวของ timer interrupt นะครับผมซึ่ง ใน timer interrupt เนี่ยครับมันก็เป็นตัวปล่อยสัญญาณออกมานะครับผม ข้อต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอธิบายการทำงานของตัว DAC แบบ R2R นะครับผม ซึ่งในการอธิบายการทำงานเนี่ยครับก็ จะขอแค่แสดงการคำนวณนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปต่อวงจร ไม่ต้องเขียนโปรแกรมแค่อธิบายอย่างเดียวนะผมตามที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ การแนะนำตัวของผมเองนะครับผม ซึ่งผมชื่อว่านาย Sorawit MUENJIT นะครับผมรหัสนิสิต 6410552351 นะครับผม ลงหมู่เรียนที่ 251 ครับ ต่อไปก็จะเป็นการอธิบายของโปรแกรม ของข้อที่ 1 นะครับผมเชิญชมได้เลยครับผมครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะ เป็นการอธิบายของการอธิบายโค้ดของการบ้านครั้งที่ 11นะครับผม ซึ่งเริ่มต้นนะครับ เราจะทำการนำค่าทั้งตัว y แล้วก็ Adafruit MCP 4725 นะครับ เข้าไปในตัว library นะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไป ในตัวโปรแกรมได้ตามที่ผมได้บอกไปในการบ้านการก่อนนะครับ ก็คือเราเริ่มต้นนะครับ เราก็ทำการกด sketch นี่ครับ แล้วก็ไปที่ include library นะครับ แล้วก็กด ก็เลือกไปที่ add chip library แล้วเราก็หาไฟล์ตัวนี้นะครับ ในตัว Adafruit MCP 4725นะครับตามที่อาจารย์ได้ส่งมาให้ตัวผมโหลดนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปครับ ผมก็จะขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ ใช้คำสั่งเรียกใช้ Adafruit นะครับตัวนี้ MCP 475 แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมเราก็ทำการกำหนดค่าของสัญญาณนะครับผม link signal นะครับ ให้ ซึ่งตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเรามาอธิบายอีกทีนึงในช่วงของสุดท้ายของการ ในช่วงสุดท้ายนะครับของการเขียนโปรแกรม ว่ามันมีค่าเป็นศูนย์ ต่อมานะครับผมเราก็จะทำการกำหนดค่าคงที่นะครับโดยใช้คำสั่ง นี่นะครับ ซึ่ง ค่าคงที่นะครับผมก็จะ มีค่าทั้งหมด100ค่านะครับผมจากทั้งหมดทั้ง3สัญญาณนั่นคือค่าไซน์ triangle หรือว่าสัญญาณสามเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ ซอนี่คือ sawtooth นะครับผม ซึ่งแต่ละสัญญาณจะเป็น100ค่าตามนี้เลยนะครับ ตามที่อาจารย์ได้บอกไปในคลาส หรือว่าในห้องเรียนนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของตัวกราฟไซน์นะครับ กราฟไซน์นะครับผม ที่ผมอยากเพิ่มเติมนะคือมันเป็น คือเราจะทำการใช้ตัว analog read นะครับผมเข้าไปตัว A15 นะครับผมเพื่อที่จะทำการบังคับตัวฟังก์ชันนะครับผม โดยที่เราเนี่ยครับเมื่อเราทำการกดปุ่มนะครับฟังก์ชันมันก็จะมีการเปลี่ยนรูปไปครับจากไซน์เป็น triangle หรือ triangle เป็น sawtooth อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับผมเมื่อเราไปทำการพิจารณาตัวค่าแค่ค่าไซน์เนี่ยนะครับฟังก์ชันสัญญาณรูปไซน์เนี่ยครับ ก็จะมีเราก็จะทำการไล่ค่าไปเลยนะครับผมจากที่ผมได้บอกไปครับผมว่ามันอีกตัวไซน์เนี่ยครับที่อาจารย์บอกในคลาสมี100ค่าเนาะ เราก็เลยต้องทำการวนไปครับ100ค่า ใช้คำสั่งนี้ครับ esc lookup นะครับไซน์ โดยที่เราให้ i เริ่มต้นเป็น0ถ้าทำการไล่ค่าไปเรื่อยๆจนถึง i น้อยกว่า100หรือว่าค่าท้ายเป็น99พูดง่ายๆก็คือ i เนี่ยครับจะทำการไล่ค่าไปเรื่อยๆครับผมตั้งแต่0ถึง 99นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนของการปรับค่าสเกลนะครับผม ซึ่งเราสามารถทำการปรับตัวค่าสเกลของค่าต่างๆที่ได้จากกราฟตัวไซน์นี้นะครับ ต่อมานะผมก็จะเป็นในส่วนของกราฟ triangle นะครับผมในกราฟ triangle นะครับผมก็จะมีลักษณะการทำงานของการเขียนโปรแกรมเหมือนกราฟตัวไซน์เลยนะครับ ก็คือว่ามันจะมีการไล่ค่าของสัญญาณ triangle นะครับผม ตามด้านบนนี้นะครับเป็นทั้งหมด100ค่า นะครับผม และมีการใช้คำสั่งอนาล็อกเหมือนเดิมเพื่อปรับค่านะครับ ปรับรูปแบบสัญญาณนะครับผมแล้วก็มีการปรับ สเกลของกราฟนะครับผม ไม่ขออภัยครับเป็นกราฟสเกลของกราฟตรงนี้ครับ ในขณะ เช่นเดียวกันครับผม sawtooth ก็จะมีลักษณะเหมือนกับตัวกราฟของ ฟังก์ชันของ sine แล้วก็ฟังก์ชันของ triangle นะครับผมก็จะมีลักษณะของการทำงานเหมือนกันที่ผมได้บอกไป นะครับผมเพียงแค่เปลี่ยนจากกราฟจาก sine และ triangle เป็น sawtooth นั่นเองนะครับ ต่อมานะผมก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการทำงานในฟังก์ชันเปลี่ยนสัญญาณในการทำงานของสัญญาณนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นคำสั่ง void change type นะครับผมหรือว่าไงคือเราทำการเปลี่ยน type เป็นค่า type ซึ่งค่า type ในที่นี้นะครับผมก็คือสัญญาณนั่นเองครับ เช่นเราจะเปลี่ยนจากสัญญาณ รูปไซน์ไปเปลี่ยนเป็นสัญญาณไซน์หรือว่าเป็นสัญญาณ sawtooth หรือว่ากลับมาเป็นตัวไซน์เหมือนเดิมก็ได้นะครับผมว่าจะเปลี่ยนเป็น sawtooth เปลี่ยนเป็น triangle อย่างนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งลักษณะการเขียนสัญญาณ ในฟังก์ชันในรูปนี้ก็คือมันก็จะอยู่ในรูปนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีการคำสั่ง void setup ปกติซึ่งประกอบไปด้วย dac begin 0x60 ก็คือเป็นที่อยู่ของ MCP นะครับผมตัว library แล้วก็พิมพ์โหมดนะครับผมก็เป็นสัญญาณนำเข้าของตัว MCP นะครับคือ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการกดปุ่มเพื่อเปลี่ยนสัญญาณนะครับผมตอนที่เรานะครับเราจะเริ่มต้นนะครับเราจะทำการเริ่มต้นกดสัญญาณให้มีค่าเป็น0ก่อน หรือว่าค่าหรือว่าเคส0นะครับผม ซึ่งค่าเริ่มต้นนี้นะครับก็จะเป็นสัญญาณรูปไซน์นะครับผม ปุ๊บเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็ทำการกดปุ่มต่อไปนะครับผมก็คือมันจะลงมาที่เคสหนึ่ง ซึ่งคือรูปสัญญาณออกมานะครับผมก็จะเป็นรูป triangle นี้ครับผมแล้วก็เบรกออกมาผ่านแสดงผ่านจอ ซึ่งในการแสดงผ่านจอเนี่ยผมจะอธิบายทีนะครับผมว่าขั้นตอนการแสดงผ่านจอมันทำอะไรนะครับผมครับผมโดยใช้โปรแกรมตัว Arduino นี่แหละครับ ข้อต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมเมื่อเราทำการกดปุ่มจากปุ่มหนึ่งครับผมกดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็จะตกมาที่เคส2นะครับผม รูปสัญญาณนะครับผมก็จะเปลี่ยนจาก triangle เป็นตัว sawtooth ก็เป็นฟันเลื่อยนะครับผมแล้วก็ออกมาผ่านตัวจอนะครับผม แบบ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการอธิบายการเขียนโปรแกรมของข้อการบ้านครั้งนี้นะครับผม ซึ่งนะครับผมในการ ที่เราจะทำการแสดงผลการ test ได้นะครับผมก็จะต้องแสดงสัญญาณหรือว่าสัญญาณกราฟ ออกมานะครับผมซึ่ง จากที่ผมบอกไปนะครับผมจากส่วนเนี้ย เราจะสามารถทำการหาสัญญาณ หา waveform หรือว่าหารูปสัญญาณหรือว่าหากราฟ ได้จากการที่เราไปกดตัว tool นะครับเครื่องมือ Mix Tools แล้วก็เลื่อนลงมาที่ตัว Serial Printer นะครับผมกดเข้าไปแล้วมันก็จะ ทำการแสดงรูปสัญญาณขึ้นมานะครับผมตาม ที่ผล ของการ test ที่ผมจะได้อธิบายต่อไปนะครับ ก็นะครับ อันนี้ก็เป็นผลการ test ของการบ้านครั้งนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ารูปสัญญาณนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เรากดปุ่ม นะครับผม ก็จะเป็นไปตามนี้เลยครับผมขอบคุณครับ